ครับมาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ตัวหนอนลงกินนะครับลำต้นเปลือกลำต้นแล้วก็ เป็นก้านธูปนะครับ ก่อนหน้าฝนเป็นก้านธูปนะครับ ก็ก้านก็เหี่ยวเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยตัว ปุ๋ยเมล็ดของไตรโคเดอร์มาเมล็ดนะครับ สองกระสอบ คำว่า2กระสอบเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ต้นเดียวนะครับ ก็ใส่2ต้นนะครับต้นนู้นด้วย ก็มีโอกาสน่าจะรอดนะผมว่าเพราะว่าใบมันเริ่มหนาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ ก็ยังมีข้อ สังเกตก็คือว่า กิ่งใบไม่ค่อยยาวนะครับ กิ่งใบไม่ค่อยยาว แต่ก็ น่าจะรอดและคิดว่าเพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มเหี่ยวเหี่ยวไปแล้วก็คราวนี้ผมก็เอาปุ๋ยของตัว ปุ๋ยไตรโคเดอร์มาเม็ดนะครับสีเขียวๆนะ5กิโล390ของ จำบริษัทไม่ได้ละซื้อออนไลน์มานะครับโรยรอบโคน นะครับโรยเสร็จปุ๊บหาอะไรมาคุมเศษหญ้ามาคุมรดน้ำนะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่ต้องรดนะครับ อันนี้คือ คิดว่าน่าจะรอดนะครับ ก็เลยเอามาแชร์ ผมไม่ได้ใช้ยาเคมีเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวหนอนเจาะเปลือกนี่ก็ เอามีดแคะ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 เลย นะครับ แล้วก็เอาปูแดง โปะไว้นะครับ ตัวอย่างต้นนี้ โอเคนะครับ คิดว่า นำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ เท่าที่ผมมีนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ